สวัสดีครับ สำหรับ ผู้ติดตามช่อง JMChannel นะวันนี้จะเป็นช่วง DIY พอดีผมได้สั่งซื้อสวิตช์จะเป็นแบบนี้มา มันเป็นสวิตช์แบบ smart switch อะ เป็นแบบ touch screen แล้วก็เป็น Wi-Fi ในตัวเราสามารถปรับแต่งแล้วก็ปิดเปิดผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้อะไรประมาณนี้ ในกล่องที่ผมซื้อมา2ตัวนะ แต่ผมได้ติดตั้งไปแล้วอยู่ตรงนู้น มาดูกัน ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือ อันเนี้ยปกติไฟบ้านเราอ่ะมันจะเป็นสวิตช์แบบเด้ง ก็คือเป็นสวิตช์ธรรมดาแบบนี้ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก มันจะมีแค่รู2รูก็คือมี line in กับ line out ก็แค่นั้นใช่ไหม แต่พอเราเป็น smart switch ปุ๊บเราจะต้องใส่สาย neutral เข้ามาด้วย สาย neutral มาจากไหนก็เอามาจากผมเอามาจากปลั๊กตรงนี้นะเนี่ยปลั๊กใกล้ๆแล้วก็มาตามสายไฟแต่อันเนี้ยมันยังดูไม่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะต้องใส่รางอะไรให้เรียบร้อยก่อนอันนี้คือยังไม่ได้ใส่รางนะเพื่อป้องกันความไม่ปลอดภัยนะแต่ต้องใส่รางให้เรียบร้อยปกติสวิตช์ตรงเนี้ยมันจะเป็นแค่ line in เข้ามาแล้วก็ออกเป็นเหมือนหน้า contact ปิดเปิดเฉยๆเพื่อที่จะไปสั่งหลอดไฟ แบบหลอดไฟตรงเนี้ยนะ ถามว่าตอนนี้ใช้งานได้ไหมเนี่ยผม setting เสร็จแล้วใช้งานแล้วมันก็จะประมาณนี้ เห็นไหม ถ้าเรายังไม่ setting Wi-Fi ก็ใช้มือกดแบบนี้ได้เป็น touch เป็นเหมือน touch screen ครับทีนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่ามัน setting ยังไง แล้วก็คร่าวๆเนี่ยมันต้อง จ้ำไปที่ขาไหนบ้าง กล่องมันก็จะมีตัวสวิตช์ smart switch มีคู่มือ มีตัวต้านทานอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมไม่รู้ <laughs> อันนี้เป็นคู่มือของอีกอันหนึ่ง ก็จะมีน็อตแถมมาให้น็อตต่างๆยึดอะไรเรียบร้อยครับก็จะมีประมาณนี้ ส่วนแอปพลิเคชันมันก็จะมีให้เราดาวน์โหลดตรงนี้เป็นแอปน่าจะเป็นแอป Smart Home หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราไป setting กัน นี่ผมก็กลับ มานั่งที่โต๊ะผมแล้วโต๊ะคอมผมโต๊ะทั้งโต๊ะคอมทั้งโต๊ะทำงานโต๊ะตัดวิดีโอตัวนี้หมดเลย ก็จะเป็นไอ้นี่เรารู้แล้วใช่ไหมเราก็เก็บไปเลยทีนี้ไอ้ตัวที่ผมติดตั้งไปอ่ะมันจะอีกรุ่นหนึ่งแต่ว่าหน้าตาจะคล้ายๆกันก็จะประมาณนี้ ส่วน เวลาติดตั้งก็คือ สาย neutral สีฟ้าที่ผมติดเพิ่มเข้าไปใหม่อ่ะมันต้องเข้าช่องนี้ neutral ส่วน line in ก็คือลายที่กระแสไฟวิ่งเข้านะ จากสวิตช์เดิมเนี่ยมันจะต้องเป็นมีช่องลาย น่าจะอยู่แถวๆ ปกติจะมีเขียนไว้นะนี่ มันจะเป็นลูกศรเขียนเนี่ยว่า จากนี่ออกนี่อะไรประมาณเนี้ยมันก็จะเขียนบางสวิตช์ก็จะเขียนเอาไว้เป็น N เอ้ยเป็น L เป็น L เป็นลายเป็นเส้นลาย เสร็จปุ๊บ ไอ้ตัวลายเนี่ยเข้าตรงนี้ และลายขา L1 หรือ L2 L3 พวกนี้จะเป็นลายขาออก ของสวิตช์เพื่อที่จะไปที่ตัวหลอด ประมาณนั้น ก็หน้าตาประมาณนี้ แต่ตัวที่ผมติดตั้งมันเป็นสีขาว เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูว่าข้างในมันติดตั้งแบบไหนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู setting กันต่อว่าเราจะ setting ยังไง ที่เรามาถึงหน้า setting พอเราติดตั้งเสร็จอะไอตัวเนี้ยมันจะกระพริบ แต่อันเนี้ยมันหยุดกระพริบไปแล้ว เพราะว่าผมติดตั้งไปสักพักหนึ่งแล้ว เขาบอกว่าให้เรากดค้างเอาไว้ 10 วิ จนไฟ Wi-Fi มันกระพริบ มันกระพริบเสร็จปุ๊บ เราก็มาดู setting ที่หน้าจอกัน ดาวน์โหลดโปรแกรม Smart Light มันจะมีอยู่ในคู่มือนะ คู่มือให้เราสแกนตัวนี้นะครับ สแกนเสร็จปุ๊บ ลงทะเบียนให้เรียบร้อย เราก็เปิดหน้าแรกขึ้นมา หน้าแรกมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือผมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะโล่งๆแบบนี้ เราแค่กดบวกอุปกรณ์เพิ่ม มันก็จะเด้งขึ้นมาเลย เพราะว่ามันจะเจอเลย เพราะเมื่อกี้เราไป reset ตัวที่ตัวสวิตช์ไปแล้ว เราก็กดเพิ่มอุปกรณ์ได้เลย เสร็จปุ๊บเราก็ใส่รหัส Wi-Fi ที่บ้านเรา เสร็จปุ๊บก็รอมันเพิ่มอุปกรณ์ เรียบร้อย ง่ายๆนะครับ ทีนี้มันก็จะมาหน้านี้ เราก็ลอง test ด้วยการกดปิด ไฟก็จะดับ เห็นไหมครับ ไฟดับไปแล้ว กดเปิด แต่ไฟที่บ้านผมมันจะเป็นหลอด LED แบบ3สีนะ มันก็จะมีสีส้มมาด้วย ง่ายๆครับ แค่นี้ประมาณนี้ ส่วนพวกนี้จะเป็นลูกเล่น อาจจะเป็นแบบ ตั้งเวลาหรืออะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองเล่นกันดูวันหลัง วันนี้สอนแค่ setting ง่ายๆแค่นี้ก่อน โอเคครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่